ค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องไทเกอร์โอมนะคะ
สวัสดี
เราอยู่กันที่ครัวกลางแล้วนะครับ
เช้านี้ก็ เจอกันที่ครัวกลางนะคะ
ย่าบอก
เจอย่าเหมือนเดิม
ไม่ดาแกงปลาไว้เรียบร้อยโอ้โห
แกงปลารอแล้วนะอืม
ฮะ
ร้อนๆเลยนะครับ
แอดมินมากินได้เลย
โอ้โห เมนูแกงปลา
ใช่ย่านึ่งผักนึ่งผักนึ่งมะเขือกับนึ่งผัก
เมื่อ วาน เมื่อวานมียายมาขาย
อือฮะ
มียามาค่ะ
แม่ดาก็เลย
ซื้อไว้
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 เออ
ซื้อไว้แล้วก็แกงกินแล้วนะคะทุกคน
แกงใส่โอ้โห
ย่าหนึ่งผักบ่
นึ่งผักว่าจะนี่แหละส้มเจว
โอ
อ้ืม
เดี๋ยวเราไม่ต้องห่วงเลยเยอะมากพริกเมี่ยงเมื่อวานนี้พริกหมด
แบบ มาดูนึ่งผักทุกคน
ก็เลยตามหาเจอแล้วนี่
โอ
ผักอะไรเนี่ย
้
ผัก
เต็มเลย
ผักขม
ผักขี้ขมเหรอ
แมนผักขมที่ในในแปลงผักนะที่เรา
ขม
อ๋อ
กินน่ะแล้วก็มะเขือ
ครับ
อืมนี่ปลูกเองนะคะ ผักที่เราปลูกเองทุก
อืม
ทุกอย่างเลยนะครับ
คน สวยมาก
ก็สวแต่ละท่านก็จะมีหน้าที่
อ่ะเดี๋ยวย่าจะทำเมนูต้มแจ่ว
นะเวรรับผิดที่ต่างกันนะ
ย่าจะซ้อมแจว
เอ่อ
แจว
แจ่วให้พวกเรา
ท่านก็จะรดน้ำต้นไม้นะครับ
แจวปลาแดกบ่
ใช่ เดี๋ยวประแดกแจ่วมะกอก
บริเวณที่รับผิดชอบนะ
โอ้ยได้การ
อืมแจ่วมะกอกที่ขึ้นชื่อในในนาเรา
แซ่บ
อืมใส่ไป
ผัก
มันหอมมา
ชี
โอ้เดี๋ยวเรามาดูสูตรตำแจ่วมะกอก
อะไรบ่ บ่
จาก
ตำแจ่วมะกอก
อ่าย่าชินะครับ
ยาซิ
สูตรของย่าชินะคะ
อันดับแรกใส่อะไรลงไป
อืม ใส่หอมต้ม
หอมป้อม
หอมต้มแล้วก็
หอม
อืมหอม
หอม
หอมเรา
ต้นหอม
หอมต้นหอม
วันนี้ย่าทำอะไรกินคะเนี่ย
ตำแจ่วหัวโปก
ตำแจ่วมะกอก
เจียวหัวโปก
แจ่ว
แจ่ว
เมื่อก่อนจะเป็น
มะกอก
มะกอกแจ่วมะกอก
ว่าแจ่วหัวโปกเนาะเมื่อก่อนเราจะว่าแจ่วหัวโปก
แซ่บเด้ อ แจ่วมะกอกแซ่บเด้อ
แต่อันนี้คือแจ่วมะกอกขาดไม่ได้พ่อใหญ่ซู
อืม
กับลุงป้าปลาร้านัว
แล้ว
ถ้าขาดสองอย่างนี้คือไม่ได้
ตำแจ่วนี้ทีไรอ่ะ คิด
ต้อง
คิดถึงกุ้งนะ
เนาะ
เนาะอืม
เออ ต้องมีกุ้งฝอย
ต้องหอยใส่บ่
มาตำ กุ้งฝอยมาตำ
ใช่ ตำกุ้ง
เออเนาะก้อยเนาะ
ครับ
ตำแบบสดๆนะย่า
สดๆเลย
ตำแล้วนะ
สดๆเลย ใส่มะกอกเฮ้าแบบนี้
เอา
เมื่อวานนี้มะกอกเหลือลูกหนึ่งได้ฝาตู้เย็นนะบอก
เดี๋ยวเดี๋ยวหาให้
เราไม่ได้ออกไปเก็บ
อืม
ธรรมชาติ
แจ่วมะกอกก็จะเป็นพริกผงนะคะ
กินมาเตอ
ย่าบอกมะกอกเหลือลูกหนึ่ง
มะกอกเหลือลูกหนึ่ง
แต่กำลังหาตอนนี้ <laughs> ถ้าไม่มีมะกอกในงานเข้าเลยนะย่า
ไม่แสบเลยได้เนาะมันไม่อร่อยเลยได้
เออ
ถ้าไม่มีมะกอกนะไม่มีเลย
เอ้ามันอยู่ไหนอ่ะ
เอา
บ่เตอ อ้าวมามีมะกอกบาดนี้พี่น้องเอ้ยจะไปหามะกอกอยู่ซ้ายบาดนี้
ต้นมะกอก
ผู้ใดรักไปอมแล้วบัดนี้
ต้นมะกอกอยู่สิเลยเอา
โอ้ยอยู่ทาทางพูนเข้ามาพูมาจำปาดงพู
โมโหน
โอ้นี่ไง
แถวนี้ไม่มี
เห็นแล้วบ่
โอ้ยใช้วาประกอบเหลือน้อยเดียว
โอ้
โอ้
ย
นี่ฮะ
แต่ว่ามันแต่ว่ามันแข็งใช่ไหมเธอ
เต็มถุง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแช่น้ำอ่ะโอ้
แช่น้ำ
เออ
อืม
แต่ยังสดอยู่นะ นี่ยังเขียวๆอยู่เลย
อืม
อืม
สองหน่วยเนาะ
มะกอกอยู่ในช่องฟรีซ
ได้การ
เออ
ได้การลุงป้าปลาร้านัวนะคะ
ลุงป้าปลาร้าหนอลงไป รอมะกอกตอนนี้
signature ของเราขาดไม่ได้เด้
ขาดบ่ได้
รอมะกอกสักหน่อยนะคะ เพราะว่าแช่ฟรีซไว้เนาะ
เฮ็ดจังไดเก๋อ
เอาไปอุ่นแล้วบ่ทันใจ
อบเลยบ่ อบเลย
เอาไปอุ่นแล้ว
อะไร เอาไปมันมั่นใจบ่
ไม่ถ้าถ้าแช่น้ำมันมัน
มันอันนั้นอยู่บ่เตอ
มันจะช้าใช่ไหม
ผักสุกบ่
เออ
ย่าบอกว่า
โอ้
อันนี้เอา
เฮ็ดแนวใดเตอ
ยเดี๋ยว
เอาไปอุ่นก่อนนะครับ
ย่า เจ้าปิดแล้วเปิดมาแล้ว
อืม
อืม
นี่ครับ
หนึ่งสองสาม
ดูความทุ่มเทของแอดมินนะครับ
ว้า
โอ
โอ้้
นี่เลยอาหารสาวเอ็ดมิน
ว
ลวกผัก ผักอีกแล้ว
อืม
หนึ่งผัก
นะคะทุกคน
ผักขมแล้ว
หนึ่งผัก
งานนี้
ก็มะเขือนั่นล่ะ
ผักโขมเลยเนี่ย
รับรองว่า หายไปหลายกิโล
มา
ไอ้ผมเยอะ
มาหลายวันนี้ เมนูผักทุกวัน
เออ
ผักทั้งผักทุกวัน
อยู่กับสว
ใช่
ยอดนะครับ
แถวนี้แหละ
อยู่บ้านไม่ค่อยได้กินผักมานี่กินผัก
บอไม่ค่อยได้กินใช่ไหม
ค่ะ เปลี่ยนเมนู
แต่มาอยู่ตรงนี้ได้กิน
เปลี่ยนเมนูลดหุ่นหน่อย
อ่ะเดี๋ยวเรารอมากรอกก่อนนะครับ
รอมะกอกสักครู่
ใช่ค่ะ ได้แล้ว ไม่ถึงนาที
นี่นี่
Signature
อีกหน่อยหนึ่งครับ
เอาเสื้อสองโนเด้อบ่เตอ
จักยับมันมีพ่อนะ
อืมหน่อยเดียวก็พอมันจะมันส้ม
อ๋อ
อืม
ก็
เขาบอกว่าถ้าแจวที่จะให้มันบอกมะกอกมันต้องมีลูกมัน
ใช
อืม่
ลูกและเปลือก
ลูกกับเปลือก
อืม
นี่ครับ
ร้อย
ใครอยากลองก็ทำตามได้นะครับ
โอ้ยแต่แซ่บแท้
ซิมเบิงซิมเบิง
ครับเหนียวเหนียวเลย
ซิมเลยคนสวยซิมเบิงเนี่ยแจะแจะ
อุ้ย อืม
จางลืมไปแล้วเนอะ
รายการ
ได้การเลยบ่
โอ้
มีเสื้อเกิร์บ่
รายการ อืม
เอาเลยอ้าว
โอเค
นัวปลาร้าแล้ว
ได้แล้ว นัวประแดกแล้วเนาะ
พอละ
ไม่ต้องใส่อะไรอย่างหลายอย่าง
รายการ
ถ้าเรามีลุงป้าปลาร้านัว
ใช่
เรียบร้อย
นี
ยอดครับ
่หน้าตา
เรามีนึ่งผัก
อืม
มีแกงปลา แล้วก็มีแจว
ได้การเลย
อันนั่งอยู่นี่เหรอวะ
มาดูทางนี้นะคะ คนรดน้ำต้นไม้ป้าไทยบ้านนะคะสวัสดียามเช้าค่ะ
เป็นมะม่วงอะไรแนนเขียวเสวยหรือเปล่า
ฮะ
ใช่ไหม
ใช่บอก
สามมาดู
ถ้าถ้าเขียวเสวยใบมันจะแหลม
เขียวเขียวเนาะ
ใบมันจะเล็ก
อืมไม่รู้เนี่ย มันเป็นมะม่วงอะไร
ๆอืมแต่ว่าเป็นละ
ดูลูกมันดิ
เป็นลูกแล้ว
อืม ลูกใหญ่มาก
เดี๋ยวก็โดนขโมยละ
โอ้โห
เดี๋ยวก็โดนขโมยแล้ว โอ้ย
นี่นะมันมีรุ่นหนึ่งรุ่นสองรุ่นสามแล้วเนี่ย
พาที่สดใส ต้นเล็กๆนะคะทุกคนแต่ว่าเป็นลูกละ
มันเพิ่งปีลูกเป็นปีเออมีลูกปีนี้เนี่ยนะปีแรกเนี่ย
อืม
เราก็เลยไม่รู้ว่ามันเป็นมะม่วงอะไร
ค่ะ
อืม นี่แหละปีแรกที่ได้ติด
อยู่
แล้วว่ามันเป็นมะม่วงสามฤดูหรือเปล่า
บ่
เขียวเสวย
ถ้าสะถ้าสามฤดู
อะ มาลองกัน ไม่เขียวเสวยก็น้ำดอกไม้
สะ
แต่ไม่ใช่นะน้ำดอกไม้ ถ้าน้ำดอกไม้มันจะลูกมันยาวๆนะ
ใช่ค่ะ เหมือนอยู่ฝั่งโน้นอะ
เออ
ฝั่งนู้นก็ดกมากเลย
อืม ฝั่งบ้านพ่ออ้วนใช่ไหม
โอ้ยผักทุกคน แก้วขมิ้นบ่
แก้วขมิ้นนะเออสงสัยจะเป็นแก้วขมิ้นเลย
อืม
อีกหน่อยก็จะเป็นมะม่วงรักครับ
ฮะ
เปลี่ยนชื่อเปลี่ยนชื่อ
มะม่วงรักเหรอ โอ้
โอ้ทุกคนเห็นกล้วยป้าดป้าไทยบ้าน
ฮะ
กล้วย
ใช่ ให้น้ำมันมันจะได้ลูกใหญ่ๆอืม
อุ้ย แต่แซ่บแท้
เห็นมะยมชิดฝั่งโน้นไหม
อยู่ไหนคะ
ที่ตรงบ้านน้าอ้วนไง
อ๋อยังไม่เห็นค่ะ
ตรงออฟฟิศอ่ะ
ยังไม่เห็น ลูกใหญ่
ใหญ่ดิ
ลูกใหญ่ปะ
ลูกใหญ่ ลูกเหลืองแล้วก็ยังมี
อืม
มะยมชิด
กล้วยของเราทุกคน นี่แม่ไทยบ้านก็
นี่อัดน้ำ
ให้น้ำนะคะ เพื่อที่จะลูกจะได้โตๆนะคะไปเดี๋ยวเราไปทานข้าวกันนะคะแม่ไทยบ้าน
ไปกินข้าวกันป้าที่บ้านก็พอแล้วแค่นี้
ไปสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะที่ทุกท่านเราก็อย่าลืมนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจช่องไทเกอร์โอมด้วยนะคะ สวยสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ
แม่เราไปทำอะไรกินได้บ้างครับ?